เรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีเพื่อนๆนักศึกษาที่น่ารักทุกคนนะครับ ในวันนี้นะครับกลุ่มของพวกเรานะครับ จะมานำเสนอวิดีโอการวิเคราะห์ข้อมูลสารสนเทศนะครับ ซึ่งประเด็นแรกนะครับที่เราจะวิเคราะห์กันนั่นก็คือ สารสนเทศมีความเหมาะสมหรือไม่อย่างไรนะครับ จากที่พวกเราได้ประชุมกันนะครับ ก็สรุปออกมาว่าสารสนเทศนะครับ มีความเหมาะสมบางประเด็น แล้วก็ไม่เหมาะสมบางประเด็นนั่นเองครับ เรามาดูในส่วนของสารสนเทศที่มีความเหมาะสมกันก่อนนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือมีสารสนเทศนะครับที่เกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงในชีวิตประจำวันนะครับ ข้อ2นะครับมีเนื้อหาที่ไม่สั้นหรือยาวจนเกินไปนะครับนำเสนอเฉพาะใจความสำคัญครับ ข้อที่3นะครับใช้คำศัพท์ที่เข้าใจง่ายครับ ข้อที่4นะครับมีการนำเสนอสารสนเทศนะครับที่เป็นปัจจุบันไม่มีข้อจำกัดทางด้านกรอบวัฒนธรรมนะครับ แล้วก็เป็นปัญหาที่พบเจอบ่อยในปัจจุบันนั่นเองครับ
5. มีการนำเสนอข้อมูลในช่องทางที่ผู้คนสามารถเข้าถึงได้ง่าย 6. สารสนเทศมีความน่าเชื่อถือ เพราะมีการอ้างอิงแหล่งที่มาถึง 2 แหล่งด้วยกัน คือ BBC และ T-Sport และ 7. มีการระบุวันที่ของวันเกิดเหตุไว้อย่างชัดเจน คือวันที่ 3 สิงหาคม 2560 นั่นเองค่ะ
สารสนเทศที่ไม่เหมาะสมนะคะ คือประโยคในเนื้อหาข่าวบางประโยคมีความไม่ถูกต้อง เช่น แพทย์พบร่องรอยบาดแผลผู้ตายทั้งภายนอกและภายใน ศูนย์ถูกสั่งปิดชั่วคราว 2. ในเวลาให้เวลาหลังเพียง 2 วันค่ะ เนื้อหาบางประโยคที่ตกหล่นนะคะ เช่น ผู้ปกครองที่ถูกต้องคือผู้ปกครองค่ะ
ต่อไปนะคะ ประเมินแล้วเป็นสารสนเทศแบบไหน ก็คือเพื่อแก้ปัญหาและหาทางออกที่ถูกต้องและเหมาะสมค่ะ
เป็นสารสนเทศที่นำไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไร เราไปรับฟังกันเลยค่ะ ค่ะประการแรกนะคะ เพื่อสะท้อนปัญหาในสังคมปัจจุบัน จากการที่ในปัจจุบันมีเด็กติดเกมเป็นจำนวนมาก แล้วผู้ปกครองแก้ปัญหาโดยการส่งไปบำบัดที่ศูนย์รับบำบัดเด็กติดเกม แต่ไม่ได้ศึกษาว่าศูนย์ที่รับบำบัดนั้นมีกระบวนการอย่างไรในการบำบัด เมื่อบำบัดแล้วจะมีผลดีต่อตัวเด็กหรือไม่ ประการที่2นะคะ จากข่าวนี้ทำให้ผู้ปกครองได้ตระหนักถึงผลกระทบต่อเด็กในด้านต่างๆ มากยิ่งขึ้นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอ การสังเคราะห์สารสนเทศไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ